อยู่ในบริษัทใหญ่เขาก็ติด
จ้า ได้เวลามาซื้อของค่ะตลาดข้างโรงงาน ที่เก่าเวลาเดิมค่ะ ฝนก็ติดตกค่ะมืดมาหมดแล้ว
จักสิเอาหยัง
จ้ะแม่ค้า อาหารกับข้าวก็หลายหลาย มาได้ค่ะ
หลายแล้วบ่รู้สิกินหยัง
ไป เอามาชมทางไหน นี่ค่ะลูกชิ้น จ้ามีอย่างแน่เนาะจ้า <laughs> ค่ะ กับข้าวมาเด้อค่ะเด้อ เทิงฝนตกเทิงชมตลาด ได้ยัง
ก็ว่าจะเกี่ยวหยังอยู่เนี่ย
<laughs>
ราคาอยู่
นี่ค่ะ คุณอาฝนตกอะค่ะ กับข้าวกับข้าว กับข้าวนะคะ คุณนะคะ ฝนตกแล้วค่ะ ผลไม้น้องเอ ค่ะ ฝนตกห้ำแม่ค้าน่าเห็นใจอยู่ดอกค่ะชีวิตแม่ค้า ชีวิตแม่ค้าน่าฝนโอ้ย ฝนก็ตกดีดียามเฮ็ดยามสร้างมันสิตกให้บ่เนาะฝนนี่เนาะเป็นตาซังแท้เนาะ ทำไมค่ะ มันสิเป็นลมพายุพร้อมบ่เนาะบัดนี้ ค่ะกลับมาข้างในคนนี้ค่ะเด้อ ค่ะ หน้าบิ๊กซีค่ะ พักที่หน้าบิ๊กซีนะคะหลบฝนก่อนค่ะ ทางบ้าน FC ฝนตกบ่เนาะจ้า ทางนี้ฝนตกแล้วจ้า ตกแห้งซ้ำ ค่ะ ท่อนกันแล้วค่ะลูกค้า กับแม่ค้าท่อนเขาหากันแล้ว ค่ะ จำเป็นก็ต้องได้ออกมาหาซื้อกับข้าวกับปลา อาหารค่ะไปกิน ไปไว้ใส่บาตร ไปไว้กิน โรคระบาดก็ป้องกันเอาค่ะแม่ค้าก็บ่มาหลายดอกค่ะ นี่ถือว่าแม่ค้าบ่มาหลาย เสียงฝนเนี่ยนะคะ เซาตกซะก่อนเถาะ สงสารแม่ค้าพ่อค้า สถานการณ์ก็แฮงบ่ดี ฝนก็ยังมาตกฮำอีก เวลาขายของอีก โอ้ย กลางคืนค่อยตกเถาะ คันบอกได้ก็อยากบอกให้เรียกตกกลางคืนพู้นล่ะค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่ค่ะ รถก็หลายหลาย ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะนะ ขอบคุณที่ติดตามชมช่องพรรณีพาชมค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ